เดี๋ยวนะเปิด Undertale ขึ้นมา เอ่อ เดี๋ยวนะมันดูแปลกไปหรือเปล่าเนี่ย อะ เลเวลเก้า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 เลยเหรอ อะ ไฟล์ถูกลบไปแล้ว หวัดดี นี่ฉันเอง ฟาวี่ไงล่ะ ฟาวี่ดอกไม้ไงล่ะ เราต้องขอบคุณเธออย่างมากเลยล่ะ เธอเล่นเจ้าแก่นั่นอย่างมากเลยล่ะ ถ้าไม่มีเธอแล้วก็เราคงผ่านเขาไปไม่ได้แน่ แต่ตอนนี้ด้วยด้วยความช่วยเหลือของเธอ เขาตายแล้ว และเราก็ได้วิญญาณของมนุษย์มา พระเจ้า เราว่างเปล่ามานานแล้วนะ มันรู้สึกดีแล้วที่มีวิญญาณในข้างใจฉันอีกครั้งหนึ่งนะ อืม รู้สึกได้เลยว่ามันขยับตัวแบบนั้นอะนะ อ่า เธอรู้สึกถูกทิ้งใช่ไหมล่ะ งั้นนี่ก็ perfect ไปเลยล่ะ จริงๆแล้วนะเรามีวิญญาณแค่หกดวงเท่านั้น เราต้องการอีกหนึ่งอัน ก่อนที่ฉันจะกลายเป็นพระเจ้า และหลังจากนั้น ด้วยพลังใหม่ของฉัน monster มนุษย์ ทุกๆคน เราจะโชว์ให้เห็นว่าใคร ความหมายที่แท้จริงของโลกใบนี้คืออะไร โอ้ แล้วก็ลืม ลืมที่จะหนีไป save เก่าได้เลยละ มันหายไปตลอดกาล แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนฟาวี่คนนี้ ทำไฟล์แทนให้แล้วล่ะ และจะ save ทุกๆการตายของเธอเลยล่ะ เธอจะได้เห็นฉันฉีกทุกเธอเป็นชิ้นๆไงล่ะ อีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง อะไร เธอคิดว่าเธอจะหยุดฉันได้เหรอ <laughs> เธอนี่โง่จริงๆเลยนะเนี่ย อะ อะไรอะ หวังว่าเกาะจะช่วยได้นะ อะไรอะ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยไฟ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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้ย โอเคโอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเค มีดมีดมีด โอ้ย แอ๊ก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  ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือโดยด่วน โอ้ยขอบคุณขอบคุณหิวเร็วหิวหิวใจส้มเหรอขอบคุณมาก โอเค ไปต่ออุ้ยระเบิด ตัวอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยตัวอะไรตัวอะไร สู้สู้สู้ โอ้ยระเบิดอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเคยังอยู่ยังอยู่ คืออะไรครั้งนี้ เมื่อ เมื่อ แอ๊ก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  ขอความช่วยเหลือด่วน ขอบคุณที่กดไลค์ ไม่น่าฮิวฮิวทันแน่ๆเลย ไฟ save ไฟ save โอ้โอ้ไฟ save ไฟ save โอ้ยโอ้ยไฟ save ไฟ save ไฟทับ save โอ้ย โอ้ยไฟทับ save ไฟทับ save ไปแล้ว อ่ะโอเค นี่เล่น save ไฟอย่างนี้เลยฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ขอความช่วยเหลืออะ ไม่นะไม่ทัน โอ้ย เดี๋ยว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  โอเค จะรอดไปเนี่ย โอ้ย ขอความช่วยเหลือโอเค โอเค เกือบนึกว่าไม่รอดแล้ว ต่อไป ไฟเซฟอีกแล้ว โอ้ย โอเค เอ้ยเอ้ยใจสีม่วงแล้วตอนนี้ใจม่วงแล้ว เออคำคำซุมคำซุม คำศัพท์คำศัพท์เดี๋ยวคำศัพท์ แอคอยู่ไหนแอคอยู่นี่ขอความช่วยเหลือด่วน โอเคโอเคยังอยู่ เรียกพลังออกมาโอ้ย ถ้าอยากแบบนี้ก็โอเค ไม่เวลาดูเลย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยใคร แอคอยู่ไหนเนี่ย แอคล่วงมาแล้ว ขอความช่วยเหลืออีกแล้ว ขอความช่วยเหลือหน่อย โอเคฮิวเต็มแล้ว ไฟเซฟอะไรอ่ะ โอ้ย โอเคโอเคใจเหลืองแล้ว โอเค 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 ไป เดี๋ยวอย่ายิงอย่ายิง ขอแอคด่วนขอแอคด่วน โอเคยิงมายิงมา ยิงมาได้เลยยิงมาได้เลย เฮ้ย อะไรอ่ะ วิญญาณทั้งหก ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่ฮิว บอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ฟาวเวอร์ดิไอ้ไม่ใช่ Flowey defense drop เหลือศูนย์ สู้ สู้เลย จะรับเหนื่อยแล้ว เฮ้ย แต่ สู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆ สู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆ มันเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้ว เฮ้ยหลบไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บคอละ ท่าใหม่ ไม่เห็นท่านี้มาก่อนเลยอะ ไม่ได้ดูหลอด เอช พี เลย มัวแต่สนใจโฟกัสจออยู่ เท่าไหร่แล้ว damage โอเค โอเค ไม่ไม่ นี่เป็นไปไม่ได้ เธอแกแก อะ เจ้าโง่ อ้า ไม่นะ เดี๋ยว จะรวยขนาดนี้เนี่ย เฮ้ เธอคิดว่าเธอจะ เธอเอาชนะฉันได้งั้นเหรอ ฉันเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้นะ แล้วเธอล่ะ เธอล่ะไม่มีความหวังซะเลย ไม่มีความหวังแล้วก็โดดเดี่ยว พระเจ้าใช่แล้วล่ะ เพื่อนไร้ค่าของเธอน่ะ ไม่สามารถช่วยเธอได้แล้วล่ะ ขอความช่วยเหลือสิขอท้าเลย ร้องไห้ในความมืดสิ แม่จ๋าพ่อจ๋าใครก็ได้ช่วยที ดูที่ว่ามันจะช่วยเธอได้ ขอความช่วยเหลือแล้ว แต่ไม่มีใครมา ตาย น่าเศร้าจัง ไม่มีใครอื่นเลย ที่จะดูใครที่ดูเธอตายนะ เออ อะ อะไร ทำไมเธอถึง เออ เราก็แค่จะ อะ โดดเฟล อะ อะไร พลังของฉันไปไหนหมด พวกวิญญาณ จะทำอะไรนะ ไม่ ไม่ เธอทำ พวกนั้นแกทำอย่างนั้นไม่ได้ พวกแกต้องเชื่อฟังฉันสิ หยุดนะ หยุด หยุด อ่า อ่า จบแล้วสินะ อ้าว ทำไมเหลือแต่ Flowey แล้วอ่ะ เออ ปล่อยปล่อยไป นายทำอะไรนะ เธอคิดว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เหรอ ไม่ เอานะ อย่าเล่นตัวเลยนะ ปล่อยฉันไปก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอก ฆ่าฉันเป็นทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ ถ้าเธอปล่อยฉันไปแล้วก็ ฉันจะกลับมา ฉันจะฆ่านายซะ ใจเย็น ฉันจะฆ่าทุกคน ฉันจะฆ่าทุกคนที่เธอรัก เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอถึง ดีกับฉันขนาดนี้ล่ะ เพราะว่าเราเป็นคนดีไงล่ะ ไม่เข้าใจเลย ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันแค่เข้าใจเธอไม่ได้เลย Flowey นิ่งวิ่งหนีไปแล้ว อ่า จบแล้วเหรอ จบแล้วสินะ ดีจัง อ่า จบแล้ว จบแล้ว เย่ โอ้ นี่เครดิตเหรอ โอ้ เครดิตเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะเราจะข้ามไปไงเนี่ย อ๋อจบแล้วโอเค หมดแล้วนะ อ่ะใครโทรมา หวัดดีจ้ะ มีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย งั้นเดี๋ยวจะทิ้งข้อความไว้แล้วกันนะ งั้นมันก็นานแล้วมันก็สักพักแล้วสิ ราชินีกลับมาปกครอง Underground อีกครั้ง เธอสร้างกฎหมายขึ้นมา มนุษย์ที่ร่วมขึ้นมาตรงนี้ จะถูกจะถูกว่านับว่าไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อน มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ วิญญาณมนุษย์ที่วิญญาวิญญาณมนุษย์ที่ราชาเก็บรวบรวมมา ได้หายไปแล้ว ฉะนั้นก็เอ่อ แผนนั้นคงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอกนะ แต่ยังไงผู้ก็ตามผู้คนก็ยังรู้สึกเศร้ากับการจากไปของราชานะ แล้วก็ ทุกอย่างก็ตรงข้ามกับคำว่าอิสรภาพเลยล่ะ ราชินีก็พยายามที่จะไม่ให้พวกเราสูญเสียความหวังไปนะ ฉะนั้น เอ่อ เฮ้ ถ้าพวกเราไม่ยอมแพ้ตรงนี้แล้วก็ อย่ายอมแพ้ถ้าเธอทำอะไรละที่ไหนละกันนะ โอเค ใครจะไปรู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่พวกเราจะออกไปที่นี่ให้ได้ แซน กำลังคุยกับใครอยู่อะ อ๋อ ไม่มีใครนะ อะไรนะ ไม่มีใครเหรอ คุยกับมันด้วยได้หรือเปล่า เอาสิ เอาเลย แป๊บหนึ่งนะ เราจำเบอร์นี้ได้ เฮ้ มนุษย์ เป็นยังไงบ้างล่ะ เราสบายดีนะ งั้นก็ ติดอยู่เรื่องหนึ่งนะ ราชินีก็ ยุบ ยุบรอยัลการ์ดซะแล้วล่ะ ในเมื่อเราก็ไม่ต้องสู้กับมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ว้าว เราไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อในชีวิตอะนะ แต่ว่านั่นก็โอเค เพราะว่าเราก็ยังทำงานหนักอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรก็ตามเถอะ ฉะนั้นก็อย่ารู้สึกแย่ไปเลยละ ปาไปรัสสบายดี อันดาเป็นคนเดียวนะที่รู้สึกแย่นะ เธอเสียงานไป จากนั้นเธอก็เสียบ้านไปด้วย นั่นเศร้ามากเลยนะ แต่ว่าพวกเราดูแลเธออยู่นะ เธอ เธอนอนอยู่บนโซฟาของพวกเรานะ เอ้ยไม่ใช่ เธออาศัยอยู่บ้านเราแล้วตอนนี้ มันเหมือนกับค้างคืนทุกๆคืนเลยล่ะ ค้างคืนที่ไม่มีทางหลบหนีไปได้ เออ พวกเราให้งานเธอด้วยนะ แซนจ้างเธอมาเป็น แซนจ้าง แซนจ้าง แซนจ้างเธอมาเป็นคนเฝ้าบูธฮอทดอกอะนะ เธอทำ เธอเกลียดการทำงานที่นั่น แต่ว่าเธอทำฮอทดอกได้เจ๋งมากเลยล่ะ โอ้ใช่ เธอก็ยังโทษ เธอยังโทษเธอ โทษเธออยู่นะ สำหรับการหายไปของแอสกอร์นะ เธอพูดกับฉันมากเลยนะ เกี่ยวกับการแก้แค้นกับนายนะ เธอมีแผนชั่วๆเต็มไปหมดเลย โดยการข้าม barrier แล้วก็ตืบไง แต่คิดจริงๆแล้วฉันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ แต่ก็อยากจะเชื่อสักหน่อยนะ เพราะว่าฉันอยากจะไปกับเธอนะ จากนั้นฉันก็ได้เจอเธออีกรอบไงล่ะ ถึงแม้เราก็ต้องสู้นายอีกรอบ งั้นก็ ดูแลให้ดีๆล่ะ แล้วก็เราจะพบกันใหม่ มันจะทำให้แผนของเราง่ายขึ้น ลาก่อน โอเค จบแล้ว Flowey มาทำอะไรอ่ะ ทำไม ทำไมเธอถึงปล่อยฉันไปล่ะ เธอไม่รู้หรือว่าการการเป็นคนดีอ่ะ มันทำให้เธอบาดเจ็บ ดูเธอสิ เธอทำเพื่อนเธอเธอสร้างเพื่อนที่ดีพวกนี้ แต่ตอนนี้ เธอคงอาจจะไม่เห็นพวกนั้นอีกแล้วล่ะ ต้องไม่ต้องนึกเลยว่าพวกนั้นน่ะทำให้พวกนั้นทำให้เธอน่ะ แผนเสียแค่ไหน เจ็บใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอไปจากไปโดยไม่ต้องแคร์กับทุกคนแล้วก็ เธอจะไม่ต้องรู้สึกแย่ต่อไปใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฉะนั้น เราถึงไม่เข้าใจ ถ้าเธอทำทุกอย่าง ถ้าทำทุกอย่างที่ถูกแล้วก็ตาม ทำไมทุกอย่างถึงจบแบบนี้ล่ะ ทำไม ชีวิตมันไม่แฟร์ขนาดนี้เลยเหรอ ว่าไปนั่น ถ้าเราบอกนายว่า เรารู้วิธีทำให้ได้ตอนจบที่ดีกว่านี้ล่ะ เธอต้องโหลด save file ของเธอ หลังจากนั้น งั้นก็ในขณะนั้นแล้วก็ทำไมเธอไม่ไปพบกับปาปิลัส จากนั้นอันได พวกนายจะเป็นเพื่อนที่ดีขึ้นได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีเธออาจจะเป็นกุญแจสู่ความสุขของเธอก็ได้ แล้วเจอกันใหม่นะ ขอบคุณ Flowey โอเค ตอนนี้ก็ถึงจุดจบแล้ว ก็ ตอนนี้ก็ ก็จบเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ก็ไว้คราวหน้า เอ่อ ending ที่ดีกว่านี้เหรอ เดี๋ยวไว้ ending ถัดไปก็แล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ บ๊ายบาย